สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็นการรีวิว unit ที่มีชื่อว่า Redemptor Dreadnought ครับ ในกลุ่ม Dreadnought ของ Space Marine เนี่ย Redemptor Dreadnought เป็นตัวที่เรียกว่าฮอตฮิตที่สุดแล้ว แม้ว่าแต้มจะแพงถึง 225 แต้ม แต่คนก็นิยมใช้กันนะครับ มันดียังไง มันเก่งยังไงทำไมทุกคนใช้กัน ถ้าใครอยากได้ครับ ซื้อเป็นกล่องแยกประมาณ 2,500 บาท ผมจำราคาไม่ผิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปิดกล่อง Combat Patrol ของ Dark Angel เนี่ย ก็จะมีให้ 1 ตัวนะฮะ ก็เลือกเอาว่าจะซื้อวิธีการไหน ถ้าเป็นผมอะ่ะ ผมเปิดกล่อง Dark Angel อ่ะ มันได้ของคุ้ม มันได้ตัวของไอ้ Chaplain ด้วย ค่อนข้างชอบ อ่ะ ตัวนี้เนี่ย แต้มในเกมคือ 225 แต้ม แพงที่สุด แต่คนก็ยังใช้กันเพราะอะไร มันเป็น Dreadnought ที่ค่อนข้างครบเครื่องทั้งเรื่องของการยิงและการตีประชิด รวมถึงตายยากด้วย พูดงี้อาจจะงง เฮ้ย Dreadnought ก็ save 2บวกหมดไม่ใช่เหรอ มันจะตายยากอยู่คนเดียวได้ยังไง ดูตรง ability ครับ มีเขียนว่า duty eternal ครับผม เมื่อโดนโจมตีครับ damage มาเท่าไหร่ก็ตาม -1 ยิงมา2 damage เข้าตัว อุ้ย save ไม่ผ่าน เหลือ 1 ยิงมา 3 เหลือ 2 ยิงมา 5 เหลือ 4 ครับผม แต่ต่ำสุดได้แค่ 1 นะ ยิง 1 ก็คือเข้า 1 นะ ไม่ใช่ 1 ปัด-1เหลือ 0 ไม่ได้นะฮะ ได้แค่ 1 ต่ำสุด มันจะเก่งมากกับตัวที่แบบยิง2 damage 3 damage อ่ะ มันจะแบบ โอ้โห คุ้มค่า damage หายไปเท่าไหร่อ่ะ 50% 33% พวกนี้ฮะ Redemptor Dreadnought จะถึกมากเมื่อเจอศัตรูที่ยิงไม่แรงจริง ถ้าเกิดคุณเจอ Redemptor Dreadnought นะ คุณเอาพวกรถถังยิงแบบ D6 บวก3เงี้ยเอาให้ตายครับผม ถ้าเกิดคุณเอาปืนถั่วยิงแบบ2 damage 3 damage เนี่ย ไม่คุ้มครับ Redemptor มันถึกมากนะฮะ โอเค พูดถึงความถึกไปแล้วมาดูเรื่องของความสามารถกันดีกว่าครับ ไม่ใช่ความสามารถดิอาวุธแหมเบลอแล้วอาวุธครับตัวของ Redemptor เนี่ยขอพูดถึงเรื่อง Melee Weapon ก่อน Redemptor Fist ครับ ไม่พูด melee ก่อน มันมีอันเดียวพูดง่าย โจมตี 5 ครั้ง to hit ที่3บวก Strength 12 AP -2 และ damage 3 อันนี้เนี่ย ผมขอเทียบกับ Custodes แล้วกัน ถ้า toughness 6ครับ เจอ Redemptor ต่อยอะครับ to hit 3บวก to wound 2บวกนะ พอ Strength 12 AP -2 วัดใจที่ Invul Save และ damage 3คือ ต่อยพวกแบบ Custodian Guard นะครับ หมัดเดียวตาย ยกเว้นเขาเอาตัวถือโล่มารับ อันนั้นก็มันมีเลือด มันมี wound เพิ่มว่าอีกที แต่ด้วยความที่มันตีประชิดอะไม่ได้ห่วยครับผม คือคุณจะมาวิ่งใส่ Redemptor Dreadnought เหมือนคุณวิ่งใส่ Veritas ไม่ได้นะฮะ การชาร์จ Redemptor เนี่ย ถ้าคุณเอามันไม่ตายครับ มันต่อยกลับนี่หน้าแหกเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเรื่องของการตีประชิดเนี่ย ใช้คำว่า ไม่ได้โดดเด่นแบบ Brutalist แต่ มันก็มีมือมีตีนะผมมันต่อยกลับได้ครับดูไอ้ Redemptor เนี่ย โอเค จบเรื่องของการตีประชิดแล้วมาดูเรื่องของอาวุธระยะไกลกันบ้างดีกว่า อาวุธระยะไกลนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของ Redemptor Dreadnought เนี่ย เป็นที่นิยมมากๆ คิดอย่างนี้ ถ้าเกิด Brutalist มันคือตัวที่เก่งระยะประชิดแบบสุดๆ Balitus เก่งเรื่องการยิงไกลแบบสุดๆ Redemptor ครับเป็นตัวที่เก่งระยะกลางแบบสุดๆครับผม เพราะปืนของมันเนี่ยให้ดูปืนหลักที่ใช้จะเป็นนี่ฮะ Macro Plasma Incinerator Standard หรือเป็น Supercharge ก็ได้นะครับ 36 นิ้วครับผม เทียบกับ Balitus ที่ 48 นิ้วเนี่ย มันเทียบยาก เพราะมันห่างตั้ง 12 นิ้วอะ แต่ว่า เรื่องของการยิงนะฮะจำนวนนัดอะลองดูสิ ปืนหลักของมันคือไอเนี่ย Macro Plasma เนี่ย Attack ครับ D6 บวก1ถ้าเกิดเป็น Supercharge จะเป็น Hazardous นะครับ Ballistic Skill ครับ3บวก ก็แม่นนะ และ Strength ครับ 8 ถ้ากด Hazardous เป็น 9 AP -3 -4 ถ้าเกิดกดจริงแบบคุณเปิดไอ้อะไรนะ เปิดไอ้เจ้า Oath of Moment เนี่ย ก็กดไอ้ Supercharge ไปเถอะ ทอยออก1ก็ reroll Strength 9ครับ AP -4 damage 3คือยิงออกไปถ้าเกิดไม่ได้โชคร้ายจริงแบบทอยออก1เนี้ยจำนวนนัดที่ยิงอ่ะ ออกสัก3-4ครับ แล้วคุณมี Oath of Moment นะครับ AP -4 นะ แปลว่าถ้าเกิดยิงแบบแม่นๆหน่อยครับ ยิงรถถังเขาระเบิดนะครับ แรงนะไอ้ปืนนี้เนี่ย เพราะงั้นเนี่ยมันเลยเป็นส่วนที่ทำให้ตัวของ Redemptor นะฮะ มันสามารถสู้รถถังได้ คือคุณซุ่มอย่าเดินไปดุยๆนะนั่นก็โดนรถถังยิงหน้าแหกนะ หลบๆหน่อย เดินออกมาปุ๊บ move ครับผม แล้วก็ยิงยิงเสร็จก็ชาร์จต่ออย่างเงี้ยรถถังอาจจะแตกได้ครับผม มันเลยเก่งตรงนี้ไง แล้วก็ตัวของ Redemptor เนี่ย มันติด Icarus Rocket Pod ได้ฟรีครับ อันนี้ก็ไม่ได้แรงมากอะ Attack D3 ครับ ไอตรงเนี้ยบรรทัดที่ 3 เนี่ย Icarus Rocket Pod เนี่ย Attack D3 ไม่ได้ skill 3บวก Strength 8 AP -1 damage 2มันติดฟรีก็เอาไว้ยิงได้ครับผม ใช้ได้เรื่อยๆ D3 นัดก็ถ้าเข้าหมดเต็มที่ก็6 damage แต่มันไม่น่าโชคดีขนาดนั้น เต็มที่ก็เข้า 1 2 นัดแล้วก็4 damage ก็ช่วยได้อยู่นะ ถัดไปครับ ปืนที่เขาใช้อีกอันหนึ่งผมขอดูก่อนอ่ะ ผมปิดนี่แป๊บนึง เราพูดถึง Icarus Rocket Pod ไปแล้วถูกป่ะ เพราะว่านี้ติดได้ฟรี เราสามารถเอา Heavy Flamer ครับ ออกแล้วใส่เป็น Onslaught Gatling Cannon ได้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาใส่เป็น Onslaught Gatling Cannon กันไม่ใส่ Heavy Flamer เพราะว่า Heavy Flamer เนี่ยระยะมัน 12 นิ้วมันใกล้ไป Onslaught Gatling Cannon เนี่ยครับมัน 24 นิ้วมันไกลกว่ากันเท่าตัวเห็นไหม และมี Devastating Wound แปลว่า ยิง 8 นัดเนี่ย สมมติว่าโดนสัก 6 นัดแล้วกัน ไอ้ strength 5ไม่ต้องสนใจมันครับ เราลุ้นทอยออก 6 เพื่อเอา Devastating Wound ยิงใส่หน้าครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้ตัวของ Onslaught Gatling Cannon เนี่ย เป็นที่นิยมกว่าการใส่ Heavy Flamer นะฮะ ถัดไปครับ ปืนถัดไปเอาไม่โดน Heavy Onslaught Gatling Cannon เปลี่ยนเป็น Macroplasma อยู่แล้ว เพราะว่า ไอ้ปืน Heavy Onslaught อันไหนวะ อันนี้เนี่ย มัน 24 นิ้วอะแล้วดูปืนไปดิ Devastating Wound ก็จริง 12 นัด คือปืนเนี้ยคุณเอาไว้เพื่อยิงลุ้น Devastating Wound แค่อย่างเดียวอะซึ่งเมื่อเทียบกับปืนของ Macroplasma Incinerator แบบ Supercharge เนี่ย ไม่ต้อง Devastating Wound ก็แรงอยู่ แล้วเจาะเกราะเยอะด้วย คืออันเนี้ยยิงหวังผลได้ไม่ว่าคุณจะทอยออก 6 หรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Heavy Onslaught เนี่ย อันที่ 2 เนี่ย คุณต้องหวัง Devastating Wound เท่านั้นครับผมดังนั้นเขาเลยไม่ใช้นี่กันใช้เป็น Macroplasma Incinerator กันนะฮะ ชื่ออ่านโคตรยากเลยอ่ะ ถัดไปครับ Twin Flagstorm Grenade Launcher เปลี่ยนเป็น Twin Storm Bolter ได้ คนส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น Twin Storm Bolter นะครับ เพราะอะไร ไอ้ Flagstorm Grenade Launcher เนี่ย มันดีก็ต่อเมื่อคุณยิง พวกทหารได้เยอะ เพราะมันมี Blast มี Twin Link แต่ Twin Storm Bolter เนี่ยครับ Rapid Fire 2 ก็คือ 4 นัดอะชัวร์ๆจะมาเดียวๆ หรือจะมาเป็นฝูงมันก็ 4 นัดอะไม่ต้องมาลุ้น D6 ด้วย อีกอย่างที่สำคัญคือระยะยิงครับเห็นไหม18 นิ้ว 24 นิ้ว ระยะยิงที่เยอะกว่าย่อมดีกว่า ไม่ได้หมายความว่ายิงไกลดีกว่าเสมอไปนะแต่ว่าการที่คุณยิงไกลได้เนี่ย มันอาจจะช่วยเรื่องแบบ damage ขาดนิดหน่อยไงยิงใส่เขาแล้วมันระเบิดได้เช่นกันครับผมดังนั้นเนี่ย Redemptor ครับ ถ้าให้ทวนก็ใช้อะไรบ้างก็จะใช้เป็น Icarus Rocket Pod ติดฟรี Macroplasma Incinerator เนี่ยฮะ overcharge ไปเลย อย่าไปกลัวทอยออกหนึ่ง Onslaught Gatling Cannon แล้วก็เป็น Twin Storm Bolter ครับเนี่ยอาวุธที่ติดให้กับตัวของ Redemptor Dreadnought ตัว Redemptor ครับ เป็นตัวที่เรียกว่าใช้กันหลายทัพนะ ผมเห็น Black Templar ก็ใช้ Space Marine ทั่วไปก็ใช้อยู่กับ Ultramarine Guilliman ก็ใช้อเนกประสงค์ครับ คุณสามารถใส่ได้อย่างน้อยก็ 1 ตัว ไม่ได้น่าเกลียด หรือ 2 ตัวก็ได้ เห็นบางทัพหนักหน่อย 3 ตัวนี้แล้วแต่ความชอบนะฮะ แต่ผมก็มองว่าถ้าเป็นผมใส่จริงก็ใส่สักตัว 2 ตัว จริงๆ คือผมชอบเล็กชอบ 2 ตัว คือเวลาที่คุณมีตามกติกามันบอกว่าใส่ได้ซ้ำได้ไม่เกิน 3 ถูกป่ะ แต่คือถ้าเรามี 2 ตัว มันจะเหมือนก้ำกึ่งอ่ะ เฮ้ย ชอบใช้ตัวนี้ว่ะ ใส่ไปก่อน 2 ตัว เฮ้ย โอ้โห ใช้แล้วไม่ค่อย work แต้มแพงไปออกตัวหนึ่งเห็นไหมมันยืดหยุ่นกว่า ถ้าเกิดคุณมี 3 ตัวมันก็ดีแบบโหสามตัวเรียงเลยแต่คือ 675 แต้มอะคุณ มันจะคุ้มหรือเปล่านี่ผมตอบไม่ได้นะ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณชอบ Dreadnought มากอยากใส่ Dreadnought 3ตัว เอาเลยเต็มที่ เพราะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งใน meta ที่คนใช้กันเยอะครับผม แม้ว่าแต้มจะแพงไปไหนก็ตาม แต่มัน ครบเครื่องอะระยะกลางอะประชิดก็พอได้ไม่ได้แย่ ระยะกลางก็ถือว่ายิงเก่งเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ตายยากด้วยเพราะมีเรื่องของ Duty Eternal ที่เป็น Ability มาด้วยนะฮะ ก็จบแล้วครับสำหรับตัวของ Redemptor Dreadnought ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ Brother.